แห่ถอนเงินสหกรณ์ครู หนึ่งร้อย ล้าน จากกรณีเมื่อวันที่ สิบสาม มิถุนายนที่ผ่านมา ครูและบุคลากรทางการศึกษาสังกัดสถานศึกษาในพื้นที่ สามสิบสอง อำเภอของจังหวัดนครราชสีมาจำนวน สองร้อยสิบ คน ประชุมกับเครือข่ายประชาชนแก้หนี้สินประเทศไทย และมีข้าราชการครูบำนาญรายหนึ่งให้ข่าวว่า ขณะนี้มีเพื่อนครูในพื้นที่จังหวัดนครราชสีมาประมาณ สองพันสามร้อย คน อยู่ระหว่างถูกสถาบันการเงินยื่นฟ้องเป็นบุคคลล้มละลาย และอยู่ในฐานะผู้ค้ำประกันต้องชดใช้หนี้แทน ล่าสุดวันนี้นายบุญธรรม เดชบุญ ประธานสหกรณ์ออมทรัพย์ ครูนครราชสีมาจำกัด พร้อมด้วยผู้บริหารสหกรณ์ได้ตั้งโต๊ะแถลงข่าวเพื่อชี้แจงถึงกรณีดังกล่าว เพราะหลังจากที่มีข่าวออกไปสู่สาธารณะผลทำให้มีสมาชิกของสหกรณ์แห่มาถอนเงินออกไปเป็นจำนวนมาก นายบุญธรรมกล่าวว่าข่าวที่ออกไปมีความคลาดเคลื่อนโดยขอชี้แจงว่าในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก สหกรณ์เพิ่งฟ้องล้มละลายไปเพียงแค่สองรายเท่านั้น ซึ่งถือว่าเป็นจำนวนที่น้อยมากเมื่อเทียบกับจำนวนสมาชิกทั้งหมดที่มีอยู่กว่า สองหมื่นแปดพัน ราย โดยเหตุที่ฟ้องล้มละลายทั้งสองรายดังกล่าวก็เป็นไปตามขั้นตอนตามกฎหมาย รายแรกเป็นข้าราชการครูที่ถูกไล่ออก แล้วไม่สามารถชำระหนี้ได้ จึงมีการฟ้องกันนานมามานานกว่า สิบ ปี และยังมีหนี้เกิน หนึ่ง ล้าน จึงได้ดำเนินการฟ้องล้มละลาย ส่วนอีกรายเป็นครูที่ไปค้ำประกันให้คนอื่น ที่ถูกเจ้าหนี้รายอื่นฟ้องล้มละลายมา ซึ่งหลังจากที่ทางสหกรณ์ฟ้องล้มละลายไปแล้ว ทางสหกรณ์ก็ยังติดตามไปดูแลความเหมาะสม เพื่อไม่ให้เกิดปัญหาชีวิตกับผู้ที่ถูกฟ้องล้มละลายตามมาทีหลัง ข่าวที่ออกไปทำให้สมาชิกสหกรณ์เกิดความวิตกและพากันมาถอนเงินจากสหกรณ์ รวมกว่า หนึ่งร้อย ล้านบาท ซึ่งขอชี้แจงว่าปัจจุบันสหกรณ์ออมทรัพย์ครูนครราชสีมาจำกัด มีสมาชิกอยู่กว่า สองหมื่นแปดพัน คน มีทุนกว่า สองหมื่นหนึ่งพัน ล้านบาท โดยแบ่งเป็นทุนเรือนหุ้นกว่า หนึ่งหมื่นแปดพันสี่ร้อยยี่สิบ ล้านบาท ทุนสำรองกว่า สองพันหนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด ล้านบาท ทุนสะสมตามข้อบังคับกว่า หนึ่งร้อยเก้าสิบ ล้านบาท และมีเงินกู้ยืมจากสถาบันการเงินอื่นประมาณ หกพันแปดร้อยแปดสิบ ล้านบาท แต่เมื่อเทียบกับการกับทุนของสหกรณ์จะเห็นได้ว่ามีความเข้มแข็งมากในระบบการเงิน ทางนี้สหกรณ์ได้ดำเนินการแก้ไขปัญหาหนี้สินครูมาอย่างต่อเนื่อง ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสิบสอง ถึงปัจจุบัน ได้ช่วยเหลือแก้ไขหนี้ปัญหาหนี้สินปัญหาให้กับสมาชิกได้จำนวน สามร้อยหกสิบสี่ ราย ใช้เงินในการแก้ปัญหาไปจำนวน ห้าร้อยเก้า ล้านบาท ทำให้สมาชิกได้ประโยชน์ไม่ถูกฟ้องดำเนินคดีไม่ถูกอายัดคดี สมาชิกมีเงิน เงินได้รายรายเดือนเหลือเพิ่มขึ้น ขอบคุณที่มาของข่าวจาก ไซแอมนิว ดอท คอม สยามนิว